รู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เราเปิดไฟ หรือว่าเสียบปลั๊กชาร์จมือถือเนี่ย เรากำลังพึ่งพาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ทำงานอยู่เงียบๆตลอดเวลาเลย นั่นก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าครับ ใช่แล้วมันคือหัวใจสำคัญของระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะ แต่ก็นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่เรามักจะมองข้ามมันไป วันนี้เราจะมาดูกันว่าฮีโร่ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆคนนี้เนี่ยเขามีความสำคัญกับเรามากแค่ไหน เอาละครับ มีคำถามสนุกๆ มาให้ลองคิดตามกันดู หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ย มันมีอะไรที่เหมือนกับรถยนต์บ้าง เอ ฟังดูแล้วอาจจะแบบไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะว่าคำตอบของคำถามนี้นะครับ จะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะพาเราไปเข้าใจโลกของมาตรฐานหม้อแปลงไฟฟ้าได้แบบง่ายขึ้นเยอะมากๆ และคำตอบก็คือ ทั้งสองอย่างนี้ถูกควบคุมด้วยมาตรฐานที่เข้มงวดเหมือนกันเป๊ะเลย ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ประสิทธิภาพของหม้อแปลงเนี่ยก็เหมือนกับอัตราการประหยัดน้ำมันของรถยนต์ ส่วนเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย ก็นั่นแหละครับ ผลการทดสอบการชนดีๆ นี่เอง พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ อัตราประหยัดน้ำมันของหม้อแปลงหรือก็คือ ประสิทธิภาพด้านพลังงานนั่นเองค่ะ เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมาควบคุมเลย หม้อแปลงไฟฟ้ามันจะกลายเป็นตัวที่สูญเสียพลังงานไปแบบมหาศาลเลยล่ะค่ะ ดูตัวเลขนี้สิครับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์อาจจะดูไม่เยอะนะ แต่ตัวเลขนี้หมายถึงพลังงานเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ที่ผลิตขึ้นในยุโรปทั้งหมดเลยนะครับ มันต้องสูญเสียไปเปล่าๆในระบบส่งจ่ายไฟฟ้าเนี่ยแหละ โอ้โห คิดดูสิครับว่าพลังงานมันหายไปเยอะขนาดไหน นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมกฎเกณฑ์ด้านประสิทธิภาพ ถึงกลายเป็นเรื่องที่มองข้ามไปไม่ได้เลยจริง ๆ แล้วพอเรามาดูไทม์ไลน์นี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยครับ คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ไล่ยาวไปจนถึงแผนในอนาคตปี สองพันยี่สิบเก้า โน่นเลย จะเห็นว่าทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ยเขาผลักดันมาตรฐานให้มันเข้มข้นขึ้นตลอดเวลาเลยนะ เรียกว่าเป็นการแข่งขันกัน เพื่อทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็สูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ถ้าถามว่าใครเป็นผู้นำในเรื่องนี้ ก็ต้องบอกว่ามีสองค่ายใหญ่ ๆ เลยครับ ฝั่งอเมริกาก็คือกระทรวงพลังงาน หรือที่เราเรียกกันว่า DOE อันนี้เขาจะมองภาพรวมของประสิทธิภาพเป็นหลักเลย ส่วนทางฝั่งยุโรปก็จะมีกฎที่เรียกว่า EcoDesign ซึ่งจะลงลึกในรายละเอียดมากกว่า คือจะไปคุมถึงขั้นการลดพลังงานสูญเสียในทุกๆ สภาวะการทำงานของหม้อแปลงเลยทีเดียว แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ เมื่อมีกฎเกณฑ์ที่มันท้าทายขนาดนี้ออกมา แล้วทางผู้ผลิตเขาทำยังไงกันล่ะครับ เขามีวิธีไหนที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยผ่านมาตรฐานที่มันยากขึ้น ยากขึ้นทุกวันแบบนี้ได้คำตอบมันอยู่ที่นี่เลยครับ นวัตกรรมด้านวัสดุ ลองดูกราฟนี้สิครับ เห็นแท่งที่สองไหม ที่มันเตี้ยกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย นั่นแหละครับ คือเจ้าโลหะผสมอมอร์ฟัส ซึ่งกราฟนี้มันฟ้องเลยว่ามันสูญเสียพลังงานน้อยกว่าเหล็กซิลิคอนแบบเดิมๆที่เคยใช้กันมา แบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วตัวเลือกที่ได้ออกมาเนี่ยนะ มันน่าทึ่งมากจริงๆ แค่เปลี่ยนมาใช้วัสดุชนิดใหม่นี้เนี่ย มันสามารถลดการสูญเสียพลังงาน ตอนที่หม้อแปลงมันไม่ได้ทำงานเต็มที่อะครับ ลดไปได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่แหละครับ คือการแก้ปัญหาเรื่องการประหยัดพลังงานที่มันตรงจุดสุดๆแล้ว เอาล่ะครับ พอพูดเรื่องประสิทธิภาพกันไปแล้ว กลับมาที่เรื่องรถของเรากันต่อ คราวนี้เราจะไปดูกันที่ส่วนของการทดสอบการชน แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ในทุกสภาพถนน ซึ่งถ้าเทียบกับหม้อแปลงแล้ว มันก็คือเรื่องของมาตรฐานทางเทคนิค แล้วความปลอดภัยนั่นเองครับ ในโลกของมาตรฐานทางเทคนิคเนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้เล่นหลักๆ อยู่ สอง เจ้าที่ต้องรู้จักกันไว้เลย เจ้าแรกคือ IEC อันนี้เปรียบเสมือนเป็นมาตรฐานสากลเลยครับ คือใช้กันทั่วโลก ส่วนอีกเจ้าคือ IEEE ซึ่งอันนี้จะเน้นใช้กันในฝั่งอเมริกาเหนือเป็นหลัก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ คือเขาจะเปลี่ยนรหัสที่มันดูซับซ้อนๆเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายขึ้น อย่างเช่น ถ้าเห็นรหัส Class E สี่ เนี่ย มันหมายความว่าหม้อแปลงตัวนี้ทนทานมากพอที่จะไปติดตั้งที่โรงไฟฟ้าชายฝั่ง ที่ต้องเจอไอเกลือได้สบายๆ หรือถ้าเป็น ซี ห้า โอ้โห นี่คือทำงานได้แม้ในสถานีวิจัยที่ขั้วโลกที่หนาวจัดๆเลยนะ ส่วน F1 นี่คือระดับความปลอดภัยสูงสุดครับจำเป็นมากๆสำหรับสถานที่อย่างโรงพยาบาลหรือตึกสูงๆ แล้วไอ้เจ้ามาตรฐาน F1 เนี่ยนะครับ มันคือหัวใจสำคัญของความปลอดภัยระดับสูงสุดเลย โดยเฉพาะในพื้นที่สาธารณะที่มีคนอยู่เยอะๆ อย่างโรงพยาบาลหรือว่าตึกสูงๆ เนี่ย การที่หม้อแปลงมันสามารถดับไฟได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ปล่อยควันพิษที่เป็นอันตรายออกมาเนี่ย คือมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงด่านสุดท้ายของการเปรียบเทียบกับรถยนต์แล้วครับ ถ้าประสิทธิภาพคือการประหยัดน้ำมัน มาตรฐานเทคนิคคือการทดสอบการชน ส่วนนี้ก็เปรียบได้กับการจดทะเบียนแล้วก็ตรวจสภาพรถนั่นแหละครับ คือเป็นการยืนยันว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยถูกกฎหมายแล้วก็ปลอดภัยพร้อมใช้งานจริง ๆ แล้วนะ สัญลักษณ์พวกนี้ล่ะครับ คือเครื่องหมายการันตีความปลอดภัยที่เราควรมองหา ไม่ว่าจะเป็น UL หรือ CSA ที่รับรองความปลอดภัยด้านไฟฟ้าโดยตรง มี NEC ที่เป็นเหมือนคู่มือการติดตั้งภาคบังคับเลยนะ แล้วก็ยังมี RoHS/REACH ที่คอยควบคุมการใช้สารอันตรายอีก ทั้งหมดนี้คือการยืนยันว่าหม้อแปลงตัวนี้เนี่ยผ่าน พร้อมใช้งานอย่างปลอดภัย ทีนี้บนป้ายข้อมูลหรือที่เรียกว่า nameplate เนี่ยนะครับ มันยังมีข้อมูลทางเทคนิคที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ นั่นก็คือค่า BIL ค่านี้มันจะบอกเราว่าหม้อแปลงตัวนี้เนี่ยมันสามารถทนต่อไฟกระชากแรงๆ อย่างเช่นเวลาฟ้าผ่าได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอีกหนึ่งมาตรวัดความปลอดภัยที่สำคัญมากๆเลยค่ะ นอกจากเรื่องไฟฟ้า ความร้อน ความทนทานแล้วเนี่ย ยังมีอีกมาตรฐานหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลย นั่นก็คือเรื่องเสียงครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอเสียงหึ่งหึ่งๆของหม้อแปลงที่เราได้ยินกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีกฎเกณฑ์ควบคุมความดังอยู่ด้วยหรือเปล่า คำตอบก็คือ มีครับ โดยทั่วไปแล้วนะ ตามมาตรฐานของ I E C เลย หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ย ไม่ควรจะส่งเสียงดังเกิน หกสิบ เดซิเบล ซึ่งถ้าเทียบก็ประมาณเสียงคนคุยกันปกตินี่แหละครับ กฎข้อนี้นี่สำคัญมากเลยนะ ในการควบคุมมลพิษทางเสียง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นเขตเมือง พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญมันก็คือ แล้วทำไมไอ้กฎเกณฑ์ที่มันดูซับซ้อนยุ่งยากพวกนี้ถึงได้มีความสำคัญกับโลกของเราขนาดนั้นเลยล่ะ มันเป็นแบบนี้ครับ ภาพทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันนะ คือมันเริ่มต้นจากกฎระเบียบที่เข้มงวดของภาครัฐก่อน ซึ่งไอ้กฎนี้แหละ มันไปผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านวัสดุขึ้นมา พอนวัตกรรมเกิด มันก็นำไปสู่ประโยชน์ที่จับต้องได้จริง นั่นก็คือการประหยัดพลังงานและความปลอดภัยที่มากขึ้น และท้ายที่สุดแล้ว มันก็ส่งผลดีในระดับโลกเลยครับ ทั้งกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความปลอดภัยของพวกเราทุกคน ถ้าจะให้สรุปหัวใจของกฎระเบียบทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะตั้งอยู่บน สาม เสาหลักที่แข็งแรงมากๆเลย หนึ่ง คือประสิทธิภาพพลังงาน สอง คือความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและผู้คน และ สาม คือสมรรถนะทางเทคนิคที่ต้องไว้ใจได้ และในที่สุดเราก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกันไว้ตอนแรกเลยครับ ว่ามาตรฐานของหม้อแปลงไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับมาตรฐานของรถยนต์ที่เราคุ้นเคยกันดีเลย มันคือระบบที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆ เพื่อรับประกันว่าพลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยจะมีทั้งความน่าเชื่อถือ ประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความปลอดภัยครับ ก่อนจะจากกันไป ขอฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ครั้งต่อไปที่ไฟในบ้านยังสว่างไสวได้ แม้ว่าข้างนอกนั่นพายุจะโหมกระหน่ำอย่างหนัก ลองนึกถึงมาตรฐานและกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นเหล่านี้ดูนะครับ ที่กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างแข็งขัน เพื่อปกป้องพวกเราทุกคนอยู่